คือเรื่องราวของเด็กๆทั้ง 126 คนที่กำลังจะถูกผลักดันกลับเนี่ยค่ะมีจุดเริ่มต้นมาจากข้อสงสัยที่มันเกิดขึ้นประมาณต้นเดือนที่แล้วเพราะว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอ่างทองเขาไปพบเด็กนักเรียนข้ามชาติมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อ่างทองมากผิดปกตินั่นเองนะคะที่บอกว่ามากผิดปกติเนี่ยผิดปกติขนาดไหน ก็ขนาดที่ว่าทั้งโรงเรียนมีเด็กนักเรียน137 คนแต่มีเด็กสัญชาติไทยแค่7 คนเท่านั้นค่ะแล้วเด็กๆที่ไม่ได้มีสัญชาติไทยเขาก็ไม่สามารถพูดจาสื่อสารภาษาไทยได้ด้วยการตรวจสอบโดยฝ่ายปกครองเริ่มต้นขึ้นเพราะว่ามีการประสานจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอ่างทองไปที่นายอำเภอป่าโมกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นพม.ด้วยนะคะเพราะว่าแรกทีเดียวค่ะโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่เขาแจ้งไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขอเพิ่มจำนวนนักเรียนซึ่งจะทำให้ได้เลื่อนเป็นโรงเรียนขนาดกลางแต่ด้วยจำนวนเด็กนักเรียนที่รายงานเข้ามามากผิดปกติในคราวเดียวก็คือเพิ่มขึ้นทีเดียวกว่า100 คนและเพิ่งจะมาเข้าเรียนได้แค่2 สัปดาห์ดังนั้นทางพื้นที่การศึกษาก็เลยขอให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อยว่าเด็กๆกลุ่มนี้มีที่มาที่ไปยังไงค่ะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามีความกังวลเกิดขึ้นนั่นเองว่าเด็กๆเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายไหมมีการรับเข้าเรียนถูกต้องหรือเปล่าหรือมีการถูกชักจูงถูกล่อลวงถูกบังคับขู่เข็นหรือเรียกรับผลประโยชน์ในการนำเด็กนักเรียนที่ไม่ใช่สัญชาติไทยเข้ามาเรียนที่นี่หรือไม่ส่วนหนึ่งเพราะว่าการเพิ่มของจำนวนนักเรียนในโรงเรียนสังกัดสพฐ.ค่ะก็จะทำให้โรงเรียนเนี่ยได้รับงบอุดหนุนนักเรียนรายหัวเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองแต่ว่าคุณผู้ชมเรื่องของเด็กๆไร้สัญชาติหรือเด็กต่างสัญชาติถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในแผ่นดินไทยเขาต้องได้รับการคุ้มครองตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กค่ะเด็กๆต้องได้รับความคุ้มครองให้ปลอดภัยเด็กๆต้องได้รับการศึกษาเรื่องนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เคยพูดยืนยันมาแล้วเช่นเดียวกันแต่พอมีการตรวจสอบพบว่าเด็กๆ130 คนที่เขาไม่ได้มีสัญชาติไทยในโรงเรียนแห่งนี้ค่ะมี4คนที่สัญชาติกัมพูชาแล้วพบว่าพ่อแม่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวจริงๆก็เป็นการเข้ามาอย่างถูกต้องแต่ว่าอีก126 คนเนี่ยแหละค่ะพบว่าเป็นชาวเมียนมาทั้งหมดมาจากฝั่งจังหวัดเชียงรายโดยที่อ้างอิงบอกว่าพ่อแม่เด็กยังอยู่ในฝั่งเมียนมานี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กๆกลุ่มนี้ถูกส่งกลับไปพักพิงที่ศูนย์ของพม.ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็อ้างอิงบอกว่าจะต้องประสานผู้ปกครองที่อยู่ในฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้เข้ามารับเด็กๆกลับไปฝั่งเมียนมานั่นเองเพราะว่าตรวจสอบค่อนข้างชัดนะคะว่าเด็กๆถูกนำพาเข้ามาโดยที่อาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วมีข้อสงสัยว่าอาจจะพัวพันกับเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วยหรือไม่ค่ะในการดำเนินคดีณขณะนี้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะพนักงานสอบสวนสภ.ป่าโมกแจ้งข้อกล่าวหา2ข้อก็คือนำพาและให้ที่พักพิงแก่บุคคลต่างด้าวตามพรบเข้าเมืองมาตรา63มาตรา64คนที่ถูกแจ้งความก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนครูประจำชั้นและภารโรงของโรงเรียนแห่งดังกล่าวซึ่งก็เป็นบุคลากร3คนของโรงเรียนนะคะ มีผู้ใหญ่บ้าน2คนในพื้นที่อำเภอป่าโมกที่เขามีรายงานมาบอกว่าเป็นคนที่ร่วมกับทางกรรมการสถานศึกษานำพาเด็กๆมาจากเชียงรายนั่นเองค่ะแต่ว่าเบื้องต้นทั้งหมดปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาจะขอให้การในชั้นศาลนะคะแต่สำหรับข้อกล่าวหาค้ามนุษย์ผู้กำกับการสภ.ป่าโมกบอกว่าสอบสวนยังไม่มีมูลค่ะก็เลยยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหานั้น การนำเด็กๆเข้ามาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่ออะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินรายหัวสถานศึกษาไหมหรือจะเป็นการเพื่อให้คงสภาพสถานศึกษาไม่ถูกยุบไปหรือเปล่าหรือมีอะไรที่มันมากกว่านั้นแต่อย่างที่เราคงทราบกันดีว่าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้ความไม่สงบยังคงมีอยู่มีความกังวลว่าเด็กๆถ้าส่งกลับไปอาจจะได้รับอันตรายหรือไม่ก็ต้องถกกันอยู่แล้วค่ะว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะที่จะผลักดันเด็กๆกลับไปหรือควรจะให้การดูแลในฝั่งไทยก่อนจนกว่าทุกอย่างจะคลี่คลายค่ะ